สบายดี สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศ มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงในตอนนี้นะพี่น้องเนาะ กำลังสิไปเมือนาพี่น้อง เพิ่นกำลังสิปั่นข้าวเนาะ ซื้อของ มีซี้นหมูเนาะพี่น้องเนาะ มีผักหญ้าข่าขิง หมากหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยัง <laughs> แล้วก็เครื่องน้ำประเภทน้ำก้อน น้ำเป๊ปซี่นะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขนมให้น้องเดือน อ่ะ สบายดี
สบายดี
โอ้ย
ไปนา มันแดด มันแดด
<laughs> มันแดดนะพี่น้องเนาะ แต่บ่ใส่หมวกพี่น้อง เพราะว่าหมวกเตรียมมาให้เพิ่น ลองใส่ดู <laughs> ลองใส่เบิ่งดู
บ่มักใส่หมวก
<laughs> หมวกเตรียมให้เพิ่นกะน้อยๆ
หมวกกับหมวกน้อยเนาะ
หัวใหญ่กว่าหมวกเนาะ
โอ้ย โอ้ย
ใส่หมวกบ่เห็นแต่หน้า ไปไป พี่น้อง เฮาก็ช่วงนี้ก็ไคแน่เนาะ บ่ยาวเนาะ ทางมันก็บ่ยากปานใดเนาะ
โดย
ช่วงหน้าฝนสาวแพงบ่ได้ไปใกล้เลยพี่น้อง บ่ยาวไปคนเดียวก็ยังบ่อยากรอดเลยพี่น้อง แพงก็เห็นแต่บ่ยาวเว้าเนาะพี่น้องเนาะ แพงก็เห็นแต่บ่ยาวเว้าว่า ทางมันบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ยากหรอกตอนนี้
บ่ยากนะตอนยามแล้งเนาะ แต่ตอนยามฝนจักแล สาวแพงก็ได้ยินแต่บ่ยาวเว้าว่า
เล่นหัว
แบบว่าขายาวแล้วมันบ่ลงเพียงเนาะ แต่สิยะก็สายลุยนะเพียงเนาะ สายเอาเข็มขัด ไปเมือนาเพิ่นเนาะ เมือนาเพิ่นเที่ยวตลอดนะเพิ่นเที่ยวมาหาลูกหาเอื้อยเนาะ อาทิตย์หนึ่งเกือบสองสามเทื่อพุ้นแหละ ถ้าเพิ่นบ่ได้ไปถ่ายงานเพิ่นก็ออกมาเมือนาพี่น้องเอ้ย
นะ
คันแลกเขาแล้วเขาไปอยู่บ้าน เอ้ย อยู่นะ คิดว่าสิไปอยู่นาเลย เห็นไหม เอาไป
ต้ม
ทอดบ้านโคกเลยได้ไหม
แม่น ย่างเลย
ไกลเติบแล้วเนาะบ่ยาว จนไห้มันบ่ยาว
อยากมานะอยากมาโชว์
เออ เด็กน้อยเพิ่นอยากไปเนาะไห้นำพ่อนำแม่
เนี่ย มาขายนี่ก็ยังมีอยู่เลย
หน่อไม้เขาอะ
ที่หามันต้องก่อนแบบว่ามาขาย
เออต้องไปตลาดเนาะ เดี๋ยวเขาว่าหน่อไม้ สไลด์ก็มีแต่หน่อไม้เนาะมันต้น หาบได้พอได้ขายนำทาง พอได้เบิดตลาดเบิดเพื่อฮอดตลาดได้สักขี่รถจักรพัดเบิ่นเบิ่นเบิ่นไปเพิ่นเขาบ่เห็นหั้นนะ ผัดหน่อไม้ผัด กองละ10เนาะ ผัดบ่ได้กำไร
ยังมีตัว แม่เขายังแบบว่า ขาย
คันบ่หาบมันผัดบ่เบิดก็ยาว
ที่ข่อยมาคือกันมา ขายกิโล
คือกิโลได้ก็มาขายเนาะ แต่เดี๋ยวนี้มันบ่พอสิได้ขายเด้
ซอยเคยมันซอยเพื่อนเจ้าเคยเข้าไปขาย
มา
หาเลาะขายเด้
บ่จืดดอก
เฮ้ย
บ่เห็นข่อยซ้ำ
นี่ก็
หนังที่แย่นะบ่ยัง อ๋อ
ยังคือแย่ นี่เลย อ๋อ
แดดแล้วพี่น้องมันมีฮ้อนเด้ เจ้าในฮ้อนเจ้าในหนาวนี่ไปยังบัดกลางคืนแบบว่า มาเวียน ฮ้อน ให้ได้นุ่งเสื้อ ได้นุ่งเสื้อแขนยาวหนาๆใส่ สองคนเขาบ่ได้ใส่ แดด ไปหอดทางนี้กันมาพี่น้องมาทางนี้เลยเนาะดินทราย
จากรถ
เขาห้องทางตะลูดเด้อเนาะบ่ยาวนี่
กระทั่งดินทราย
ทางตะลูด เอามันตะเลินเด้ซะ เขาสร้างในทางอันนี้เขาบอกความจริงนะ เขาย่าน ก็ทางหินแห่อีก เพราะว่าขี่ไปแล้วมันก็ตะเลินตะเลนตะเลินตะเลนเฮ็ดให้เขาล้มมันนะ
พุ่นจะต้องไปทางพุ่น
ทางไหน
ใช่เลยใช่เดี๋ยวนี้ การได้เขาจะพาจะไป ทางหนึ่ง ซ้ายเพียงขา
โอ้แล้วเขาบ่ได้มักทางดินทรายเนาะ
รถจักรไปบ่ได้ทุกเอา
ข้อยก็ยังคอยสร้างทางตะเลินกัน
มันบ่แม่นดินทราย เห็นหน้าข่อยอยู่ข่อยดำ
ฟ้าหนาใหม่เด้อเฮ้ย ใหม่และหนาเจ้าน่ะตากแดด2-3มื้อเลย จักสิบ่ให้มันดำไปใช่นะพี่น้องเนาะหนากะ เพิ่นว่าเพิ่นหนาเพิ่นกัน UV ที่บอก
มีนักกันอยู่อี
เอา UV ก็ได้
อ๋อ
บ่ยาวพี่น้อง สิบ่ให้ดำจังใดพี่น้อง กันเนาะก็บ่ใส่เนาะ ถ้าแพงยังว่า ขาดปากก็ยังบ่อยู่เด้พี่น้องใส่แบบนี้ก็ยังบ่อยู่แดดนะ เมื่อเบิ่งรถแขนนี่การรถเพิ่นยังสิหนาบ่ยาว แต่แพงสังเกตเนาะเพราะว่า เวลาใส่สุกขาดมือหนึ่งนะพี่น้องการรถ ก็สิฟื้นขึ้นมาได้ในเพียงหน้า เป็นหนาบ่ยาวคือสิบ่ฟื้นเลย เบิ่งก็สิบ่ฟื้นเลย
เออ
เออ ใส่ครีมยังก็บ่อยู่แหละซื้อครีมยังไม่ใส่ก็บ่อยู่พี่น้อง มันบ่ทนแดดเนาะ งัว
ตุ้ยแท้
ตุ้ยเนาะ
ตุ้ยเจ้า
เอา ข่อยบ่ได้ตุ้ยเลยนี่นะ เพราะข่อยถือผ้านี่ข่อยบ่ตุ้ยเลย
บ่ตุ้ยบ่ โอ้ยน้ำหนักเจ้าว่าครับเบิ่งนี่
น้ำหนักนี่ใส่
ตุ้ยว่า
ข่อยบ่ได้ตุ้ยนะ ก็ท้องข่อยน้อยๆ
เออ
เนาะเสริม
นี่อันบ่ นี่เนาะ
อันนี้เนาะ
นี่ยากคนไปส่งอยู่ตลาด
งามเลยเนี่ย
อยู่ใส่ก็มาอยู่นี่ มันต้องเชโนนี่นะ
แม่นบอก มันมีน้ำหวยเนาะ
อืม แกกินมา
มีใช่บ่หัวน้ำตาล
โอ้ยหน้าคนเลย
ยันว่า เจ้าไปแทงทองบ่ดีบ่จะคิดจะมาขอมาความคิดจะส่งจะแสเอาไป ไหวพี่น้อง ตอนปลาเด้เนาะคือสิได้
นี่
มี น้ำบ่บกเขียวก็มีอยู่ปลา
น้ำยังบ่บกเทื่อ
เล่น
โอ้ ตกมาแรกกับบกเด้
<laughs> บ่แม่นหน้าแรงบ่นี่
มาแต่ซี่มาแรก
มันติดเสือติดสูงนะ จะพาคอยลงคันหน้าได้บ่ยามเอ้ย บ่แม่นสองคนได้สามคนได้บ่ยาม พุ่มพวงบ่นะ
แม่ ฟันไม่ได้หมดคืน
ฟันบ่ ข่อยก็ฝันแล้วข่อยฝันยังเลขกันเมื่อคืนนี้ก็ลืม
เจ้า เล็ก
ลืมคักลืมแน่ลิงคืนฝันลืมเดี๋ยวนี้ฝันบ่จื้อ จะพันหยัง
ต้องว่าอยู่
โอ้ใครดีบ่
ดี
หรือดักเงินอยู่บ่
ผ่านมาไปเจ๊กผ่าน
เออบ่ได้ขาย ผู้หญิงผู้ชาย
มันเหมือนผู้หญิง FC เนี่ย
ใคร <laughs>
เอาเบิดบ่ ฮะ ปั่นเข่ามีหยังกินบ่นี่ ซื้อสิ้นหมู เบิดแล้วเรียบร้อยเนาะ
เบิดแล้วเนาะค่ำแล้ว ฉันมันก็ปั่นนะนี่ที่ละ
ต้มสาวบ่ ต้มสาวบ่ ไปลง
ฮะ
อันนี้ก็แม่นนี่
ดินนาตัวบ่นี่
แม่น นา
น้องตัวบ่นี่ ขายซื่อๆตินี่
เอื้อยมาเฮาเลย
ไอ้ของเอื้อยบ่นี่
เอ๊ะขาย
เอาทุกคนสิพากันขึ้นแบบนี้
เป็นนะ
เออแต่ เลิกบ่น้องนี่บ่เลิกบ่หา มันเป็นขายซื่อๆตัวนี้บ่ดูเลย
เลิกไหน
เพราะแล้วจะบ่ได้ขาย บ่ได้ปล่อยเนาะ
เจ้าเมื่อวานไปโดดแดงครึ่งเลย
ตายบ่เอง
ปลา
ปลาน่ะบ่แดง
ปลาทับทิมนี่
ปลาขอนะ
ไง
แล้วจะปล่อยบ่นอนนี่กะ เอาบ่แม่นปั่นแล้วบ่เฮ้ยนะ
ปั่นยังบ่ได้ปั่น ปั่นน้ำนี่อยู่
มาแฟน
มาคนใกล้
เอารถไถมาปั่นเลยเนาะ มันก็หลายคนอยู่เลย เป็นปั่นข้าวพี่น้องข้างหลังหน้าน่ะแรกเลย มาหน้านี่ต่อเอ้ยเพิ่นยังไปนั่งเอาอยู่ได้ยันเพิ่นบ่มาปั่นให้ อยากแล้วหน้านะพี่น้องเนาะแล้วก็ไปเฮ็ดแล้วหน้าแล้วก็ถือว่ามีแฮงพี่น้องสว่างใจ อยากไปเฮ็ดเวียกก็ไปอยากไปหาเงินก็ไปอันนี้ยังค่าเขา คือทางเงินสะแพงนะสาวสะแพงนั่นบ่จักอยากไปตลาดบ่จักอยากขายนั่นขายนี่แล้วก็ กลับมาเฮ็ดนาคันบ่หาเงิน ก็บ่มีเงินจ้างเขา คันบ่เฮ็ดนาก็บ่ได้กินข้าวนะพี่น้องเนาะ พอเดียวหนึ่งเนาะอันนี้เนาะ ฮอดแล้วนะพี่น้อง เป็ด เตรียมขาบ่นี่
โอ้เยี่ยมบ่นี่เป็ดนี่
เตรียมเป็ดบ่นี่ เตรียมขาเป็ดบ่
อะไรแล้ว
อะไร อ๋อรถถีบเพิ่น เอามานี่ มาหล่าบ่นี่ หลายโตแท้
ได้มาอีกกันนะ ตอนนั้นน้อยๆนี่ ตุ้ยทำมัน
เออ
มานี่กัน
มามีน้อยไปเอามา
เลย
ไอ้ของผม
คิดว่าจะอยู่กับแม่บัวผู้ใด
เยี่ยงคือ
อืม ป้าบัวฮะ เออเห็นหนังอยู่ผู้มามามาเอาขนมนี่ มาสบายดีกัน
สวัสดี
แล้วก็ตื่นนอนบ่ กินหยังคือปากมุมแท้ไอทิดบ่ได้ออกมาบ่ เอานม มานมไหม
บรรทุก
เออ วันนี้มันผุด
พ่อโทรบอกว่าเอามงไปพ่อได้เหรอพ่อดื่มอยู่
มามัน
เอาโมง
เนื้อ เมื่อไรนอก
เกิดมาคือกันเฮากันลืมเกิด
เออ
บ้าไปบัดบ้ามาเซ้ย
ลืมเกิบบ่ นั่นแหละเกิบจังเสียนะ บ่เสียออกบ่ขี้ออกแดดนะขี้มาห่มพี่
ดื่มเพิ่น
เออ
โทรบอกอ้าย เอาตัวตายแป๊บเดียวนี่มาเมื่อไหร่
อืม
ว่ารถใหญ่อยู่แล้ว
อันนี้นะ พ่อไม่เห็นน็อตนั้น นี่นะน็อต มันเฮียแล้วก็เอาน็อตอันนี้ได้ดู
อืม เอาเข้ามาห่มเข้ามาห่ม กับหมานะพี่น้อง เสียงอะไรนี่
ปั่นแห้งเลย
ปั่นแห้งได้ ตะกี้ปั่นบ่ได้บ่
ตอนนี้นายเฮ็ดเรียบร้อย
เป็นหยังเกือบบ่ละ
รถจีบเฮ็ดได้เลย
ไหนหน่อยใจจ่อยนั่งเดินอุ้มไปอุ้มมาหาบ่
ตอนนี้นะเฮ็ดรถจีบแล้ว
โอ้
อันนี้ก็จูบแล้วมันก็เร็วนี่
เออมันก็เร็ว
มันก็เร็ว
มัดได้ให้เรือ
มัดหลายเนี่ย
หมุนไปหาเห็นเนาะ
ยาย
กินแล้วเขาฮะ กินแล้วเขา เดี๋ยวกินได้ไหมเป๊ปซี่นี่ กินบ่
กินแล้ว
ไม่อยากบ่
เฮ้ยบ่คือได้บ่อยาก
คือหลายบ่เอาเมื่อคืนได้อคันว่าบ่อยาก
บ่เชื่อบ่อยาก
ต้นดัก
นะ
ดักบน ต้องแมวไปเลย
ผู้ไปปั่นข้าวผู้
ไปมะขามไป ไปมะขามมากินไป
ปีนมะขาม
มีแต่บางนุ่ม
บ่กินมะขามไปมะขามมากินไป
ปีนได้บ่
บ่
ปีนให้เอาอันเอากิน
ไอ้ที่ตอนดักหลักกบินบ่ได้เว้ย แต่บินได้ได้หนึ่งก็
เจ้าก็ปีนให้เอาอินกินแน่เลย
ไปมะขามมากินไป
เอาอินเราใหญ่เลยเราปีนบ่เป็นได้เราเฒ่าเลย
ต้นลม
เรือนเอาอินเราเฒ่าเลยเราปีนบ่เป็นเราสิตกต้นไม้ เจ้าน้อยๆหนึ่ง
ไอ้ดื้อดื้อดื้อ
บ่เป็นเนาะ ต้นนี้ก็ได้
บ่เป็นบ่นี่คือมะขามหวานเนาะ
ตอดอันนี้มันออกมันก็ดีรอบ
แม่นเอาเจ้าก็เอาถอดออกแล้วเจ้าก็ขี่ไปเลยเฮงเฮงเร็วกว่าใส่อันนี้เลย มันสิเร็ว ให้เอาอินซ้อนให้ ขี่ตะเด้งตะเด้งตะเด้งไป
ว้า มันนัก
มันหัก
ดินแปรเป็นนั่นนะ
โอ้
ตัวนั่งอันนี้มันก็นัก ก็ในบ่ได้ก็บอกนะ ต้องกี่ของเด็กบุญในบ่
ต้องขี่กับเด็กน้อย
ฮะ
ต้องขี่เด็กน้อยบ่
เออ
โอ้เอาอีจะอยากกินสมบ่
อันนี้นะ ปั่นอย่างเล็กน้อย อันนี้เฮานะปั่นอย่างเล็กน้อยตอนก็นั่งเฮาปั่นบ่เป็น
อืม
มันบ่เป็นค่ะ ปั่นไปเตียงน้องก็ได้เด้อเอ้ย ว้าน้ำจืดแกน
น้ำยัง
น้ำเป็ด
เป็ดบ่สิครัวนี่ หรือว่าเอาเมื่อบ้าน
อืม
เอาเด้อ
มาเฮ็ดอันนี้ต้มไปดื้อเขาก็จะเอาอันเอากระเจียวออกบึกมันก็ให้
อ๋อ
อืม
เสียบปลาแดกบ่
เหล็ก
ฮะ
ปลาแดกกับปุ๊บกับเบ๊กปลาแดกนั่นกับนี้
ปลาแหลกต้ม
แดกต้มบ่
ต้มแม่งมากามกระดม
เออ
มะขามก็ครับนะ
เอาอีเสีย
มะขามกับนี้มันย่อมกับนี้
อย่าเอามาดูเพื่อนกู
มันย่อมกับอยู่เทิงมะขามอยู่ลุ่ม
อืม
แล้วแต่ เออเนี่ยกินแซ่บอยู่นี่ล่ะ
เฮ้ยไก่น้อยล่ะไก่น้อยล่ะหลาย
ไก่น้อยละหลาย
ใช่ป่ะ
หลายไม่มีมันตัวนึง
เบิ่งเหียนเอาอีจะใส่หมวกบ่เดี๋ยวเบิ่ง
เฮ้ยหมวกนะกับมี เอามาจากบ้านบุก
หมวกคือใหญ่แท้เนาะหน้าใหญ่หรือหมวกใหญ่เหียน หน้าใหญ่หรือหมวกใหญ่นะ
น่ะหมวกเงา น่ะ
อืม
หมวกน้อย
หมวกน้อย
นี่ขัวหมี่นะเย็น ซื้อซีนกระดูกหมูนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขัวหมี่ผัก
หม่องเฮาก็มี เอามาจากบ้าน
ใช่ คือบ่ใส่จ้ะ
ยังบ่ฮ้อนแดด
ยังบ่ฮ้อนแดด
อีกแล้ว
ไปเอาอีใส่น่ะ
ตามไปได้ดิ
ตามไปเจ้า ทันบ่
ทัน
บ่ แซ่บบ่โอวัลติน มันน่ะให้เอาอินซื้อมาให้เป็นแพ็คนะ ซื้อแต่ขนมมาให้กินเนาะ บ่ซื้อนมมาให้กินเลยเนาะ เห็นเนาะ
ใช่เลย
ซื้อนมได้บัดนี้เด้อ บ่ต้องซื้อขนมเด้อ จังใหญ่เนาะ
จ่งไว้ให้แม่ก่อนเนาะ พ่อเนาะ มาขนมมันอ่อนเด้ กินไปกินมาเลย
เบิด
อ้าว ใส่ไปจ่งไว้ให้แม่ เจียงซอยอยู่
เดี๋ยวไปแล้วเลย
เดี๋ยวทงเดียวอะ
ขนาดให้
แม่มาเดี๋ยวเพิ่นเลิกอีก
ขนาดให้เอาอีซื้อนมมา บัดนี้บ่ต้องซื้อขนม แข้วเหียนเบิดเลย ซื้อนมมาจังใหญ่
แต่ว่านิสัยหลานเพิ่นกินอะไร มันอ่อนเนาะ
มีให้หลานกินเนาะ ว่ามีให้หลานกินหรอก
เออ แม่นให้หลานกิน กินหลายแล้วบ่มีแข้วได้ เจ้าหย่ำบ่ได้แล้วบัดนี้ กินนมเอาบัดนี้ บ่กินนม จังใหญ่ แล้วแหละบ่ทางนะฮะ
เอาแม่นรถเพิ่นได้ก็นั่งเฉยอยู่นะ เอาบ่ได้เห็นเนาะ
บ่เห็นว่ามาบ่ บ่เห็นหยัง
บ่เห็นเจ้ามา
เออ อ่ะ สบายดี
สบายดี
พ่อ คือว่าสบายดี
แล้วแหละบ่นะ
พักผ่อน กินน้ำ แต่ยังทันได้เก็บขี้นะมันเลย
ขี้เฟืองขี้นั่นน่ะ
อร่อย ไอ้ อร่อยจิบะ อร่อยจิ
ไปยังยาว
มา คนเขากับคนเขาบ่นะ
ได้ยินเสียงโทรศัพท์ข่อยได้ยินบ่
ไม่ใช่แล้ว
เห็นบ่
ดีๆ นะ
ยังพุ่นนะ อ่ะ กินส้มมาแล้วก็จัดรถนะพี่น้องเนาะ
ให้ไปหาเกิดบัดเลยกระเป๋า
เกิดมาเห็นมา
ช้าท่านได้ปั่นอยู่รถท่านได้มาฮอด
เนี่ยได้ให้เดือนไปหา
อีกจักหน่อย
อ๋อปักแยงแยงเลย
ใบล่างสับ
บ่ได้ไหม
จ้าหลบจ้ารถฟอร์ดอยู่นี่ยก
ไปแหลกปลาทิว
นี่นะถ้ารถฟอร์ดในปั่นอยู่ถึงจะนี่
มีแต่นอนนี่
เฮ้ย
ยังนอน นอนนี่ใช่
ไม่ได้มีนอนนะ
เขาคั่ว
บ่มี
มาละ
บ่เห็น
มันเนี่ย อาไปกินน้ำจักละ
อยู่นี่นะ
นี่นอนบ่
ครับมัน
เปลี่ยนเขาด้วย
ฮะ เนี่ยเขาใส่ไปนั่งเบิ่งรถปั่นเขานะ
จบอะไรบ่ยัง
ฮะ
เอาไปล้างบ่ทางเขาเหนียวใส่ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยค่ะมีแต่หมาไอ้เหี้ย
โอ้ย ตายเนาะเนาะ ได้เข่าลายตาย
ไก่ด่างนั่งมองคู่คู่คู่
เห็นยังลูก เอาแล้วอีหลานมากินไมโลนี่แหละเนาะ เอาตินเนาะจะหมักเนาะ
จองให้บ้านได้บ่กินได้ไหม
มักตั้งรถเลย
มากันเบิดเลย
เอาอินเจ้าเลยซื้อแต่ขนมมาให้เนาะ
มักตั้งรถ
หมักไปเลยยังกัน
น้ำเปรี้ยวกับมักไม่กินกับมัก
น้ำเปรี้ยวกับมัก
เปล่ากับมัก
มักหลายแท้
มือเรื่องกับเขาเธอ
หักได้อ่ะมันแคบเนาะ
เอาไปผักมาค่ะ
ยังบ่ยัง
เห็นบ่เกิดป่ะ
เอาขึ้นเทิงมาจ้ะ กะกินบ่โคมีนะไหม อ่ะพอไปน้องสะเพงกับสิได้ขอปิดคลิปนะพี่น้อง เจียวก่อนมายัง
สบายไอ้บ่าข่อยดำ
ไปแล้วบอก
ได้ครับครับ
ขาวแห้งนะพี่นะ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วผู้เกิดผู้เห็นยังไง ขับใจเด้อ
มาตอนไหนก็ไป
อ่ะ ก่อนมือมดสะเพงก็ขอขอบมกขอบใจนำ พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจสะเพงกับปอยาวตลอดมานะพี่น้อง ถ้าสะเพงเหตุผิดพลาดประการใดพี่น้อง ว่าบ่ถึกบ่ต้องบ่จบบ่งามในคลิปนี้ สะเพงก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆนะพี่น้องสะเพงก็ขออวยพรอาศัย ให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
เวลาเอาจอมากินน้ำก็ลูก
ความขายมีเนาะในคลิปนี้สะเพงก็กลับสบายดี
มึงแนวเปลกอะ